เดี๋ยวไม่ทันนะครับ ช่วยกระจายข่าวกันนิดนะครับ ศาลพระโพธิสัตว์นะครับผม ศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมทุ่งพิชัยที่นครปฐมของอาจารย์อู๊ดนะครับ จะมีพิธี ทิ้งกระจาดนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคม ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ผมเข้าไปดูใน เอ่อ Facebook นะครับ ของศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมทุ่งพิชัยนะครับ พิธีนี้ดีมากผมร่วมทุกปีนะ เป็นข้าวสารเป็นอาหารนะฮะเขาจะมีกองบุญนะ แต่ละกองบุญน่าสนใจมาก ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ เข้าไปดูในรายละเอียดใน Facebook เลยนะ ปีนี้เราต้อง ต้องทำทานใหญ่ทานชีวิต นะครับ ช่วยคนนะ ช่วยสรรพสัตว์ช่วยทุกดวงวิญญาณ อ่ะ มีสองที่ที่อยากให้ทำฝ่ายมหายานนะครับ หนึ่งของอาจารย์อู๊ดนะ เออ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ ของพระอาจารย์อู๊ด ผมบอกแล้วผมเป็นแฟนคลับอ่ะนะฮะ ไม่ว่าเถรวาทหรือมหายานถ้าทำดีนะ ผมก็จะทำซ้ำ นะครับ และอีกที่หนึ่งอ่าอยากให้ช่วยกัน ซื้อที่ดินสร้างโรงพยาบาลนะครับผม ของเอ่อเป็นเหมือนศาลเจ้าเฮ่งเจียที่เขาจะ เหมือนทรงไม้อะครับผม ผมฟังแล้วเออ วันนั้นกดผ่านใน ติ๊กต็อก ก็โอ้ เขาคุยดีมาก ให้ข้อคิดที่ดีมากอะนะ แล้วผมเห็นว่าการ ซื้อช่วยซื้อที่ดินสร้างโรงพยาบาลเป็นมหาทกุศลอันยิ่งใหญ่นะ ทำแล้วก็อย่าลืมเพื่อแผ่ เรียกบรรพชนพ่อแม่ พระกสิทธิคารพระมหาโพธิสัตว์ กวนอิมนะครับ พระศรีอริยเมตไตร พระนิยตโพธิสัตว์ หรือผู้ปรารถนาพระโพธิสัตว์ทั้งปวง ในทุกภพภูมิ ให้ท่านมาร่วมบุญกับเรา แต่เราไม่คิดแค่นั้นนะครับ เพราะว่า พ่อแม่หรือผู้มีพระคุณของเรา คือพระโพธิสัตว์ภายในบ้านนะครับ ญาติผู้ใหญ่ที่ช่วยเรา เราก็ลืมไม่ได้ เรียกท่านมาให้หมดเลยนะ ทั้งในบ้านนอกบ้านผู้มีพระคุณของเราในทุกภพทุกชาติ นะครับ ครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกทางธรรม หมู่ญาติสายญาติเราในทุกชาติให้มันร่วมกัน นะครับ เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินนะ บุญพลิกชีวิตคือบุญซื้อที่ดินคุณจำไว้นะ สร้างโรงพยาบาลอะไรใหญ่ๆที่ช่วยคนมากมายอ่ะ นะครับ หนึ่งร้อยบาท สองร้อยบาท ห้าสิบบาท หรือถ้าทำเยอะได้นะ ช่วยกันนะครับผม คือโรงพยาบาลทุกที่นะ พยายามอยากให้ช่วยกันทำอ่ะ อยากให้เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ก่อนตัดสินใจใน Facebook นะ ทั้งสองที่นะ เดี๋ยวหาผม เดี๋ยวมาหาว่าผมมาน้ำเต้าอีก เข้าไปดูก่อนนะ เข้าไปใน Facebook ของ โครงการ ก่อสร้างพุทธวิหาร โรงเจพุทธเมตตา ขีดนะครับโรงเจอากงเฮ่งเจียจังหวัดเลย เพราะผมฟังเขาก็เออ มีหลายคำสอนนะครับ ที่เป็นเหตุเป็นผลโอเคมากอ่ะ คือจะมีคนไปถามนะครับเหมือนคนทรงไม้อย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็จะเขียนตอบในหลายเคสผมฟังแล้วผมก็เลื่อนดู เฮ้ยมันมีคำสอนปลีกย่อยทางจิตวิญญาณที่เป็นรายละเอียดพิเศษ บางที่หลายเรื่องผมไม่เคยทราบผมก็เออเฮ้ย คือเขาจะคุยเป็นเหตุเป็นผลนะคุณแม้จะเป็นการเข้าทรงอะนะดูมันเหมือนงมงายดูมันเหมือนแบบว่าเฮ้ย ถ้าบางคนอินคำว่าพุทธแท้จัดอะไรประมาณเนี้ยนะที่จะไม่รับฟังใครเลยอะซึ่งผมไม่ใช่แบบนั้นไงผมจะรับฟังทุกอย่าง เพราะเราไม่ได้รู้ทั้งหมดถูกไหม แล้ว คำว่าพุทธแท้จริงๆหมายถึงสติปัญญาของเราเราเอามากลั่นกรองหรือเรามานั่งสมาธิเช็คกับเพื่อนได้ ถูกไหมครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะไม่รับรู้อะไรเลยนั่งจะฟังเหมือนพุทธบางกลุ่มที่อ้างแต่พระเจ้าอย่างเดียวจะฟังแต่พระเจ้า เราแปลพระพุทธเจ้าไม่ออกหรอกผมพูดตรงๆ คุณเขาก็ยังไม่เข้าใจ เออมันมีการหักมุมอะไรบางอย่างแต่ช่างเขา ผมฟังแล้วเฮ้ยมันใช้ได้ในหลายๆอย่างคือผมก็เอามาลองทำ แล้ว พินิจพิเคราะห์นะครับหลายๆชั้นหรือถามกับเพื่อนที่มี เอ่อ ความสามารถพิเศษอย่างเงี้ยนะ ผมก็เลยเฮ้ยอยากช่วยนะเดี๋ยวผมก็จะทำด้วยสองที่นี้นะครับเพราะ เหมือนอย่างที่บอกคุณอ่ะปีนี้เราต้องเตรียมทานชีวิตเลยนะให้เน้นทานชีวิตอยากพลิกชีวิต นะครับตั้งใจอธิษฐานให้ดี ได้ร่วมก่อสร้างโรงพยาบาล นะครับผม หรือโรงเจหนังซื้อที่ดินอันเนื่องเกี่ยวกับจะไปสร้างโรงพยาบาลเนี่ย บุญยิ่งใหญ่มาก นะครับผม อยากให้ช่วยกันทำนะเอาพอช่วยได้นะครับเข้าไปดูในรายละเอียดก่อนได้นะใน Facebook ของเขา พิมพ์ว่านะครับโรงเจอากงเฮ่งเจียเลยมันก็ขึ้นนะ ลองเข้าไปสอบถามดู ก่อนก็ได้นะก่อนตัดสินใจเดี๋ยวหาว่าผมแหมอวยเกินไปหรือเปล่า คือสร้างโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้ผมอยากให้คุณสร้างให้มากที่สุด บริจาคเลือดอย่างเงี้ยนะ หรือบริจาคให้สภากาชาดโรงพยาบาลสงฆ์ก็มีนะ ตู้ที่เกี่ยวกับฟอกไตเกี่ยวกับค่าเลือดถ้าคุณไม่พร้อมสุขภาพไม่ดีไปได้ที่โรงพยาบาลสงฆ์เนาะ เออบอกแล้วว่าอยากให้ทำทานชีวิต นะครับ ช่วยคนตาบอดเนี่ยนะ เออมันมีมูลนิธิหลายมูลนิธิช่วยเกี่ยวกับคนตาบอด เพราะตอนนี้การทำมาหากินยากเย็นมากเราต้องใช้ทานบารมีสู้ ผมก็จะมีพวกเนี้ยนะทำด้วยไม่ใช่แนะนำคุณอย่างเดียวนะครับอ่ะอยากให้ช่วยกัน เข้าไปดูในรายละเอียดก่อนใน Facebook ของทั้งสองที่ นะครับช่วยคนยากไร้นะช่วยวิญญาณบรรพชนทำกุศลแผ่ไปในพิธี เทกระจาดนะครับผมหรือทิ้งกระจาดเนาะรู้สึกเขาเรียกได้สองอย่าง เอออยากให้ช่วยกัน นะ ของศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมนี่นะครับข้าวสาร นะถุงละหนึ่งร้อยบาทนะ ข้าวสารก็เกี่ยวกับความมั่งคั่ง นะครับใครทำบุญ กับวัดวาอารามแล้วลองนะครับผม ลองทำพิธีนะครับผม แจกทานด้วยข้าวสาร หรือบางท่านนะ ไม่พร้อมยังไม่ศรัทธาเราก็ซื้อข้าวสารเนี่ยไปแจกคนในบริษัทญาติพี่น้องเราคนใกล้ตัวก่อนก็ได้นะ เพราะมัน บางท่านไม่พร้อมจะ ให้คนนอกไม่ว่ากันนะ เพราะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยผมก็พยายามพลิกแพลงหลากหลายวิธี นะครับผมอ่านี่มีน้ำดื่มด้วยก็ เจ็ดสิบบาท นะครับผมสำหรับปีนี้นะ ก็โมทนาสาธุกับทุกท่านที่ทำด้วย นะนี่น้ำมันพืชนะครับอย่าลืมอย่าลืมนะถ้าไปได้ไปร่วมงานได้อ่าอยากให้ไปดูนะ เดี๋ยวหาว่าผมเอ๊ะมาอวยมาหลอกอะไรหรือเปล่านะก็ไม่ไกล นะครับผมไปดูนะครับไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้นะมียาสามัญประจำบ้านด้วยนะ กล่องละแปดสิบบาทนะครับ สำหรับแจกทานก็อนุโมทนาด้วย ก็ช่วยได้จริงๆนะ นี่มี ปลา ปลากระป๋องนะครับผม แพ็คละหนึ่งร้อยบาทคุณลองสอบถามเผื่อคุณจะชอบอาหารแห้งอย่างอื่น ลองสอบถามเข้าไปก่อนว่า เออเขารับบริจาคไหมนะบางคนอาจจะอยากชอบขนมปี๊บอย่างอื่นเอาจะเอาไปแจกทานอย่างเงี้ย ถูกไหม ชอบพวกเส้นอย่างอื่นนะครับเบื่อเส้นมาม่า เอออาจจะมีอะไรของคุณนะที่เป็นอาหารแห้งเป็นคุกกี้ อยากซื้อไปเยอะๆก็เอาไปให้ลองสอบถามพระอาจารย์อู๊ดก่อนก็ได้นะครับสอบถามไปยัง Facebook เขาอะนะครับผม ของศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมนะที่ทุ่งพิชัยเนาะ ขอแฟนคลับช่วยกันนะครับกระจายข่าวสองที่นี้นิดนึงนะครับเพราะมันใกล้มาแล้ว ผมก็แหม เออ ต้องรีบ ทำประชาสัมพันธ์ให้เพราะผมก็เป็นแฟนคลับทำทุกปีเลยอีกที่หนึ่งก็คือ งานทำบุญแผ่นดินใครนะครับผม ซื้อขายที่ดินนะครับวัดหลวงพ่อจรัญนะ ก็เหมือนใกล้เข้ามาแล้วพิธี ทำบุญแผ่นดินนะนะ เออเผื่อมีนักธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ฟังอยู่ นะครับถ้าอยากซื้อขายบ้านที่ดินก็ เราต้องซื้อที่ดิน นะในหมู่ชื่อหมู่ญาติ ชื่อบรรพชนและกรวดน้ำให้เขา ให้เทวดานะครับประจำเมืองของแต่ละที่ เหมือนกับว่าเราจะต้องทำให้ หลักเมืองของแต่ละที่นะที่มีครูบาอาจารย์บอกไว้เป็นเคล็ดลับนะครับ คุณขายที่ที่เมืองกาญนะก็บอกสักสองที่ ศาลหลักเมืองที่เมืองกาญกับศาลหลักเมืองกรุงเทพประมาณเนี้ยนะแบ่งบุญให้เทวดาฉันจะได้มีฤทธิ์ ช่วยคุณคือนาทีนี้เราต้องเอาทุกวิธี <laughs> นะฮะ เอาทั้งบุญเอาทั้งทาน ของเถรวาทมหายานวัชรยานนะครับช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้มากที่สุดนะครับและอย่าลืมกรวดน้ำมารักษา ตัวเราเองพยายามกรวดน้ำเช้าเย็นอธิษฐานให้บุญเนี่ยนะครับบุญใหญ่เนี่ย เข้ามาช่วยอธิษฐานเลยนะครับให้มีกินมีใช้ให้ปลอดภัย คุณอธิษฐานเลยไม่ต้องกลัวคนบอกว่าโลภทุกคนโลภ เราอยู่เป็นชาวโลกคุณนะเราเป็นชาวโลกเราอยู่ในโลก เราต้องชนะโลกนะ ชนะอุปสรรค นอกจากความสามารถกลไกทางโลก ที่เราต้องใช้ทุกกระบวนการลงมือทำแล้ว พลังพิเศษในนามธรรมก็เป็นสิ่งอันยิ่งใหญ่กรวดน้ำเช้าเย็นเลยเราทำให้พระมหาโพธิสัตว์ทั้งปวงนะครับ ไม่ว่าเถรวาทนะวัชรยานมหายาน ขอให้ท่านได้รับบุญของเราขอพระศรีอริยเมตไตรพระโพธิสัตว์กวนอิม นะครับหลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงพ่อกวยคุณศรัทธาใครอ่ะอธิษฐานให้ท่านให้หมดเลยแล้วมันจะเชื่อมพลังกัน นะฮะ ให้หลวงปู่ปานอาคุณศรัทธาใครครูบาอาจารย์มากมายก็กรวดน้ำให้ท่านด้วยแล้ว ให้ท่านนำบุญมาช่วยเราในวันนี้เดี๋ยวนี้นะเพราะว่าสถานการณ์ผมว่ามันฉุกเฉินว่ะ นะ เหมือนไฟไหม้คุณเห็นไหมที่ แอล เอ อ่ะ มันเป็นสัญญาณนะอะไรหลายๆอย่างในโลกมันเป็นสัญญาณทรัพย์อะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าบุญกุศลนะ และทำแล้วอย่าเอาบุญคนเดียวนะให้ถึงนึกถึงพ่อแม่บรรพชนในทุกชาติด้วยที่อยู่ในที่ที่ท่านอยู่ในทุกภพภูมิ ผมเชื่อว่าทุกคนมีญาติที่ตกอบายภูมิอย่าลืมพระกสิทธิคันหรือพระมหาโพธิสัตว์มากมายที่ ท่านปรณาไปช่วยสรรพสัตว์ในอบายภูมิอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยท่านก็ต้องเสียบุญกุศลคุณ มีบุญอะไร ใหญ่ได้นะคิดถึงท่านนะฝากท่านไปให้ถึงพ่อแม่สายญาติของเราคุณช่วยซื้อ เคยช่วยซื้อที่ดินวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม นะครับ เออก็กรวดน้ำฝากพระกสิทธิคันไปฝากพระศรีอริยเมตไตรไปฝากหลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงพ่อกลัวหลวงปู่ปานอย่างเงี้ยเพราะจิตเราคงไม่ถึงแล้วกรวดน้ำไปนะให้ท่านก่อนนะแล้วบอกว่ามีอีกส่วนหนึ่งของญาติ ก็ขอ ให้ญาติของลูกในทุกชาติได้ด้วยนะลูกช่วยซื้อที่ดินสร้างโรงพยาบาลช่วยสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ ช่วยซื้อทองกับท่านอาจารย์มหาบัวนะช่วยทุกคนในแผ่นดินไทย อย่าลืมอธิษฐาน กรวดน้ำจริงใครบอกไม่ต้องกรวดน้ำจริงคุณ อันตรายพลังจิตเราไม่ถึงศีลเราไม่ถึงนะฝากพระแม่ธรณี นะครับมันจะต้องมีธาตุสี่ ผมบอกแล้วผมเคยนั่งดูแล้ว นะฮะการกรวดน้ำจริงสำคัญมาก ฝากครูบาอาจารย์ฝากพระแม่ธรณีลงไป ฝากพระมหาโพธิสัตว์ทั้งปวงลงไปเราก็ให้ท่านด้วยนะ เพราะว่าเรื่องจริงเวลาการฝ่าเข้าไปช่วยในแต่ละภพมันมีพลังของอกุศลที่มันเป็นไอร้อนนะคุณ เรื่องนี้มันมีจริงแต่คุณต้องฝึกไปเห็นเองนะหรือใครเคยพลาด นะครับผม เกี่ยวกับกรรมทำแท้งนะลองดู นะครับผมเพราะว่าผมว่าชีวิตทุกคนมันเคยผิดพลาดอ่ะ เคยทำบาปอกุศลประมาณนี้เราก็สร้างพระใหญ่นะช่วยเหลือคนมากมายบอกแล้วว่า ทานชีวิตอะ ช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากมันคือทานชีวิตเหมือนกันถ้าเราเคยพลาดเกี่ยวกับ ทำลายล้างชีวิตมาก่อนเราก็ต้องใช้ทานชีวิตที่ใหญ่กว่ามาช่วยคุณ มันจะมีกำลังดึงกันอ่ะลองดูนะลองดูอ่ะลองทำแล้วอย่าลืมนะครับ ทำแล้วได้ผลอย่าลืมบอกผมด้วยนะครับสาธุสาธุ นะเกิดมีสัมผัสอะไรพิเศษรับพลังอะไรได้ นะครับ อย่าลืมทำบุญแล้วกรวดน้ำให้ตัวเองทุกวันนะ คือเคล็ดลับเราก็นึกถึงบุญนี้เป็นอาจินยกรรมบุญ บุญมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะบุญนี่แหละเป็นที่พึ่งได้จริงมีที่เราทำไว้เองนั่นแหละนะครับนะแล้วช่วยกัน แชร์นิดนึงนะครับยังไม่ทันขอบคุณมากครับสาธุสาธุนะครับ